ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่คำพยากรณ์เดือนกันยายนกับ Theptidapayakorn นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาในลุคที่แบบว่า ออกแนวแบบ เซ็กซี่นะคะ ก็เซ็กซี่ทุกคลิปไปเถอะก็คือก็ช่วงนี้เดือนกันยายนนะคะ เราก็จะมีในเรื่องราวนะคะของนะคะ ความสุขอะไรทุกอย่างก็จะต้องยังมีอยู่นะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ดี เพราะว่ามีวันที่ 9 เดือน 9 ปี 99 นะคะ ซึ่งปี 99 ที่ไหนเธอ อันนี้ปี 2020 ก็คือปีตอนปี 99 นี้ดิฉันนี่แหละค่ะ เป็นคนทำนายดวงว่า เราจะมีวันที่ดีนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 นะคะ ปี 99 สำหรับการที่เราเนี่ยจะ น้อมนำนะคะ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าวันที่ 9 เดือน 9 เนี่ยก็จะเป็นวันที่ดีก็คือดิฉันแบบให้คนบูชานะคะ ตอนช่วงปีนั้นนะคะ ดิฉันก็คือเป็นหมอดูมหาฤกษ์นะคะ อันนี้ก็เป็นฤกษ์ของดิฉัน วันที่ 9 เดือน 9 วันนี้จะแต่งตัวด้วยชุดเครื่องแต่งกายสีเหลืองทองนะคะ แล้วจะนำความสุขมาให้ ก็ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงวันที่ 9 เดือน 9 ก็สามารถที่จะแต่งชุดสีเหลือง แต่งชุดสี ทองสีคือสีที่ จ้าๆค่ะ เพราะว่าดิฉันก็ทำฤกษ์นี้ให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ตอนช่วงนั้นนะคะ ปี 99 ดิฉันก็จะแบบนำแต่เรื่องดีๆมาให้นะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ยแบบไหว้แล้วก็คิดสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็คือเป็นวันมหามงคล ซึ่งตอนนี้กลายเป็น วันลดราคาสินค้า ใครจะช้อปปิ้งก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่เราก็จะต้องมีนะคะในเรื่องราวของการทำบุญทำกุศลนะคะด้วย ขอติดตามคลิปนะเธอ ใกล้จะถึง 10,000 คนแล้วความหวังจะดีมากนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะแบบดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ก็ยังคงมีนะคะ โปรส่ง199 บาทต่อคำถามนะคะ 6 ข้อก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้ค่ะ เทพธิดาพยากรณ์ก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่หายไปไหนอ้อวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ อย่าใส่ชุดสีมืดๆทึมๆนะคะ ควรแต่งชุดสีจ้าๆสีจะเจิดนะคะ สีชมพู สีม่วง สี เหลืองหรืออะไรเงี้ยถ้าให้ดีที่สุดก็คือสีเหลืองนะคะ อย่าใส่สีดำหรือไปไหว้ราหูหรือไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพราะว่าวันที่ 9 เดือน 9 เนี่ยดิฉันทำเพื่อความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของยมทูตหรือว่าคนตาย ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าปีก่อนๆคุณไปทำอะไรแบบนี้นะในช่วงวันที่ 9 เดือน 9 ปี 99 นะคะ ขอให้คุณล้างนะคะ ล้างมลทินของตัวเอง เขาเรียกว่าคือจะมีอยู่ปีหนึ่งอะที่ว่าให้วันที่ 9 เดือน 9 ตรงกับราหูแล้วไปไหว้ราหูอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ คือคุณจะต้อง เป็นวันที่แบบ วันแห่งสี ที่เจิดจ้าคุณจะต้องแบบมีความคิดดีๆให้กับตัวเองนะคะถ้าหากว่าคุณทำไปในปีก่อนๆอันนี้ไม่ดีส่งผลไม่ดีทำให้ดวงชะตาเราเนี่ยไม่ดีนะคะอันนี้เจ้าของฤกษ์บอกเองคุณควรที่จะไหว้พระแล้วก็ไปไหว้พระที่มีความสำเร็จเช่นพระพรหมพระแม่อุมา หรือถ้าเกิดคุณอยู่ต่างศาสนาคุณก็เข้าตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนานั้นๆห้ามไปไหว้เทพแห่งความตายนะคะเพราะว่า เราไม่ได้ เป็นวันที่เราจะก้าวผ่านไปสู่ความสำเร็จก็คือก้าวหน้านั่นเองนะคะเราจะไม่มีเรื่องราวของความตายหรือเรื่องราวของอะไรเกิดขึ้นช่วงนี้นะคะพายุเข้าดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะเตรียมเสื้อฝนแล้วก็ร่มไปแล้วก็เช็คตามสถานที่ต่างๆว่ามีน้ำท่วมหรือเปล่านะคะโปร299 บาทก็ยังอยู่นะคะแอดไลน์ ID มานะคะ ของ Theptidapayakorn นะคะว่า โปร299 บาทตอบคำถาม6ข้อแล้วก็โปร 1,000 บาทสำหรับการโทรมาดูดวงค่ะดูดวงส่วนตัวตอนช่วงนี้ยังไม่รับนะคะแล้วก็ใครอยากเป็นหมอดูออนไลน์นะคะหมอดูแบบ Theptidapayakorn ดูดวงยังไงหรือว่าดูชะตาชีวิตหรือคุณขายประกันหรือคุณขายที่ดินคุณอยากจะแบบว่ามี connection อยากจะคุยกับคนรู้เรื่องนะคะก็สามารถที่จะมาเรียนดูดวงออนไลน์กับ Theptidapayakorn ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะจัดชุดนะคะสุดคุ้มส่งไปให้คุณแล้วก็จะมีการนะคะสอนในเรื่องราวของการตลาดดูดวงด้วยว่าเราจะเป็นหมอดูยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของเครื่องประดับอันนี้ก็มีแจกด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้นะคะในการที่จะแบบซื้อเลยก็สามารถที่จะ ส่งข้อความหา Theptidapayakorn ได้นะคะในราคาที่แบบว่าลดถูกๆหลักร้อยแต่ละคนจะไม่เท่ากันเพราะว่าเราจะถามน้ำหนักส่วนสูงนะคะแล้วก็ร้อยให้อันนี้ก็คือจะเป็นนะคะหินมงคลนะคะหินหยกมงคลนะคะในการที่จะแบบทำให้เราเนี่ย one stop service ทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะสามารถจบได้ภายในเส้นเดียวอันนี้ก็จะแบบ work แล้วก็ปังมากสำหรับคนที่แบบ ต้องการที่จะความสำเร็จแล้วจะแบบทั้งการงานการเงินความรัก อันนี้เป็นหิน amethyst นะคะปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายสีม่วงเห็นไหมคะก็จะเป็นหินที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยมีแต่พลังแล้วก็มีแต่แบบเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วก็จะทำให้แบบปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายได้นะคะอ๋อวันที่9เดือน9เนี่ย ก็จะสามารถใส่ทองใส่เพชรหรือว่าใส่อัญมณีที่โอโอปังๆเสริมดวงเสริมราศีของเราได้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ในช่วงเดือนกันยาเรารู้สึกว่าไหว้วันที่9เดือน9ไม่ทันเกิดพายุเกิดน้ำท่วมคุณก็จะสามารถแต่งชุดสีเหลืองนะคะสีเหลืองทองคือเดือนกันยาเนี่ยสีเหลืองทองจะดีมากคุณก็ไปวัดนะคะแล้วก็สีเหลืองสีทองเนี่ยค่ะสีที่มันจะเจิดแล้วก็ไปอธิษฐานหรือตั้งโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านก็ได้นะคะก็คือมีผลไม้สีทองหรืออะไรสีทองวางไว้สัก9อย่าง10อย่าง ก็คือดิฉันทำฤกษ์ให้ในหลวงรัชกาลที่9แล้วเราอยู่ในรัชกาลที่10เราสามารถที่จะถือฤกษ์นะคะเลข10ได้เลข9ได้ เป็นของมงคล บางคนตั้งอย่างนี้ค่ะ ตั้ง2โต๊ะนะคะ ตั้งโต๊ะแบบ9อย่าง ตั้งโต๊ะของ10อย่างนะให้มีแบบสีเหลืองทองกล้วยส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอธิษฐานจิตให้กับตัวเราเองด้วยว่าขอให้เรามีแต่ความสุขแล้วก็ใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะ การที่เราไหว้พระจันทร์นี่ก็คือเราขอพรพระจันทร์หนึ่งแล้วก็รำลึกเรื่องราวการกู้ชาตินะคะ การรักชาติของประเทศจีนเนี่ยจากเทศกาลไหว้พระจันทร์ว่าวันนั้นเราได้แบบ คือคนที่มีเชื้อจีนเนี่ยจะรู้เลยว่าจะเป็นวันที่แบบระดมพลแล้วสามารถที่จะแบบกอบกู้ชาติได้สำเร็จนะคะ จากศัตรูที่มาลุกลาน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาธรรมเนียมนี้มาประยุกต์ได้ในเมืองไทย Theptidapayakorn มีเชื้อจีนด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยได้ไหว้นะคะในช่วงเดือนกันยายนไม่ว่าจะเป็นนะคะ เทศกาล ไหว้พระจันทร์หรือวันที่9เดือน9เราก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็ความสมหวังเข้ามา ดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ความสมหวัง คลิปของ Theptidapayakorn เนี่ยในการลงนะคะ12ราศีเนี่ยจะลงไม่ได้แบบลงต้นเดือนเพราะว่างานเยอะ ดังนั้นถ้าคุณเจอคลิปเดือนไหนเนี่ย เช่นเจอวันที่ 11 12 13 หรือเจอวันที่ 9 คุณก็สามารถที่จะดูคลิปต่อไปเนี่ยครบ1เดือนในวันที่ 9 หรือวันที่ 10 หรือว่าจนกว่าจะลงคลิปใหม่นะคะ แล้วก็คนที่อยากจะแบบ ดูคลิปอื่นๆเนี่ยก็กดติดตามได้เพราะเรามีของรางวัลสุ่มแจกอยู่แล้ว ในเทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยเราก็จะแบบมีเรื่องดีๆเข้ามาในเดือนนี้นะคะอ้อแล้วก็คนที่แบบ สงสัยอาจารย์คะทำไม คลิปที่ลงเนี่ย มีราศีที่ซ้ำกันคืออย่างนี้ค่ะ เราดูดวงตามธาตุนะคะดินน้ำลมไฟแต่ว่าเราแยกเป็น12ราศีเพื่อให้คุณเนี่ยดูแล้วแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเคยลงเป็นธาตุแล้วคนไม่เข้าใจดังนั้นเนี่ย เราก็เลยลงเป็น12ราศีนะคะแล้วก็ดูได้ เดี๋ยวจะมีนะคะ เรื่องราวของการดูดวง แล้วก็เรื่องราวของการไปรับเสด็จค่ะ ก็ยังมีคลิปนะคะ แล้วก็ จะมีอะไรที่โอโอปังๆ ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญเข้ามา แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างนะคะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง ว่าความรักของคุณเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเราก็ได้ใช้ไพ่นะคะ ที่ลายกุหลาบก็เป็นไพ่นะคะลิขสิทธิ์ยุโรปแต่ว่าปริ้นแล้วก็ทำที่ประเทศจีน ตอนนี้นะคะประเทศจีนเนี่ยก็ได้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาเพราะว่าไพ่ Tarot ฮิตมากเลยในเมืองจีนนะคะ ก็คาดว่าถ้าเกิด Theptidapayakorn เนี่ย ไปเปิดสำนักสอนนะคะ ดูหมอด้วยไพ่ Tarot รับรองค่ะว่าคงโกยเงินหยวนมามหาศาล เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนจีนกำลังนิยมแต่ว่าคนเก่งๆยังน้อยอยู่นะคะ วันนั้นคุยกับเพื่อนซินแสที่เมืองจีนบอกว่ามาเปิดสอนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมาดูดวงก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้จีนเปิดประเทศแล้วเราก็ฝึกฝนภาษาจีนนะคะ นีเห่าแล้วเราก็จะแบบดูได้ไปเมืองจีนนะคะระหว่างนี้นะคะ ก็ฟังคำทำนายของ Theptidapayakorn ในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงหน้าฝนนี้รักกันดีไหม คนอยู่บ้านเดียวกันคงได้อยู่บ้านเดียวกันมากขึ้น เพราะต้องเฝ้าระวังน้ำ ส่วนก็ไม่เชิงหน้าฝนก็คือเป็นประมาณว่าพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะต้องแบบว่าคอยดูแลแล้วก็ประคับประคองหัวใจนะคะ ช่วงนี้ตัวของคุณอาจจะมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ให้คิดเยอะ แต่ว่าคุณก็ต้องพยายามทำใจนะคะ อย่าได้คิดอะไรมากมาย เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ตัวของคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย หม่นหมองเศร้าหมองนิดนึงนะคะ คุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรต่ออะไรให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็มีอะไรที่ล้ำค่าแล้วคุณก็จะมีอะไรมากมายเข้ามานะคะ อย่าได้เป็นกังวลค่ะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจในเรื่องราวของความรักบ้างนะคะ แต่ก็ช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องราวของความรักเนี่ยตัวของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คิดมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้มากมายนะคะ แต่ว่า บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องแบบขจัดความน้อยใจออกไปแล้วก็คุยกับคู่รักหรือคนรักของคุณนะคะ ถ้าต่างคนต่างน้อยใจหรือว่าแบบไม่พูดกันไม่เปิดอกคุยกันเนี่ยมันจะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวความรักเนี่ยจะไม่ส่งผลดีงาม ดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักควรที่จะพูดจาเจรจาให้ดีงามนะคะ อย่าได้แบบรู้สึกแบบเราเศร้าหมองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ควร ความรักของคุณกับคนรักนะคะ ก็จะได้เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็มีอะไรที่ดีๆมากมายเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรัก คุณกับคนรักต้องมีการคุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วความรักก็จะแบบดีงามนะคะ สดใสไม่มีอะไรที่แบบว่ายุ่งยากหรือมีอะไรที่รู้สึกแบบมันแย่หรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณกับคนรักนี่ก็ต้องคุยกันให้ดีๆ พอคุยกันให้ดีๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดความสุขนะคะ เมื่อเกิดความสุขแล้วเนี่ยทุกอย่างที่ดีเนี่ยเราก็จะมีอะไรที่ดีๆเข้าหากัน ช่วงนี้นะคะ คุณกับคนรักเนี่ย จะมีเรื่องงองแงงงองแงแล้วก็คุยกันไม่เข้าใจนะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย มันเป็นเรื่องที่แบบว่า นู่นนี่นั่น เป็นเรื่องที่แบบคุณรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องจุกจิกอะทำไมแบบ จุกจิกใส่กันอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ดังนั้นเนี่ย คุณกับคนรักต้องคุยกันให้เคลียร์คุยกันให้เข้าใจแล้วคุยกันแบบเปิดอกนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย สามารถที่จะเจอคนใหม่ๆได้ตลอดเวลายิ่งตอนนี้สื่อโซเชียลเนี่ยถ้าหากเรามีความไม่เข้าใจคุยกันแล้วเผลอไผไปคุยกับคนอื่นทั้งคู่เลยนะคะ มันก็มีโอกาสไปจากกันได้ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามไม่ เอา ความน้อยอกน้อยใจมาสร้างปัญหาในเรื่องราวของความรักค่ะ แล้วก็ช่วงระยะนี้นะคะ คนรอบข้างของคุณเนี่ยจะค่อนข้างดี คือจะค่อนข้างเต็มไปด้วยความเสียสละ และความเสียสละนั่นเองค่ะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วคุณก็จะเห็นว่าความรักเนี่ย กับคนรอบข้างเนี่ย ก็คือเขาจะเสียสละให้คุณนะคะ เขาจะพูดจาดีๆให้กับคุณ แล้วก็ ถ้าคุณปรึกษาเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่เป็นหลักการและเหตุผลกับคนรอบข้างดี แต่เรื่องราวของความน้อยอกน้อยใจของตัวคุณเนี่ย อย่าไปปรึกษาคนรอบข้างนะคะ ไม่ค่อย work ไม่ค่อยดี ยังไม่ค่อยแบบดีมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลองปรึกษาคนรอบข้างควรที่จะเป็นเรื่องของความรักที่ดูแล้วมีหลักการ เช่น เราจะซื้อของขวัญให้กับคนรักดีไหม หรือเราจะทำเซอร์ไพรส์ไปเที่ยวไหนกันดีอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดบอกว่า เอ้ย ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องนึงนะ ทะเลาะกับคนรักเขาไม่ค่อยใส่ใจ หรือเขาไม่ค่อยฟังเรา หรือเขาไม่ค่อยเข้าใจ หรือว่าเขาเอาแต่อารมณ์ไม่มีเหตุผลกับเราอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนรอบข้างเขาจะให้คำปรึกษาได้ในแง่ของรูปธรรม เช่นไปเที่ยวไหนดี ถ่ายรูปไหนสวย มุมไหนดี แต่จะไม่ได้แบบว่าให้ในเรื่องราวของจิตใจที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเล็กน้อย ดังนั้นปัญหาเล็กๆน้อยๆของคุณ คุณต้องแก้เองค่ะ ก็ค่อยๆคิดทีละจุดนะคะ ถ้าอันไหนแก้ไม่ได้ข้ามไปก่อน แล้วค่อยกลับมาแก้ใหม่ ไม่สายค่ะ หรือถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่แก้อะไรไม่ได้เลย ไม่ต้องแก้ค่ะ ลืมมันไป หรือรู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้คุยกันไม่เข้าใจนิ่งไปก่อน งดคุยกันไปสัก3วัน5วัน7วันนะ แล้วไอ้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือความไม่เข้าใจกันเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็จะมีแต่ความสุขความสบายใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ความรักที่คุณมีให้กับคนรอบข้างทุกอย่างมันโอเค ทุกอย่างมันก็จะแบบกลับกลายเป็นทัศนคติที่บวก แล้วก็คุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมีแต่ความสวยงาม แล้วทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ ก็คุณก็ต้องพยายามเลิกจุกจิก เลิกที่จะแบบ มาใส่ใจกับปัญหาที่มันจุกจิก ปัญหาที่มันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว ปัญหาที่แบบยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ควรที่จะแบบ ทำอะไรให้รู้สึกแบบมันคลี่คลายปัญหาแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณจะได้รู้สึกว่าความรักเนี่ยมีแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วคุณก็จะมีแต่ความเรื่องราวที่ดีๆ และประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่แบบ ล้ำๆ เรื่องที่อะไรทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็ความโชคดี ช่วงนี้นะคะ คุณกับคนรักเนี่ยจะมีดวงดีเรื่องเงินกับผู้หญิง นี่ ผู้หญิงจะนำโชคมา ดังนั้นนะคะ คุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่หรืออะไรด้วยกันเนี่ย ซื้อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ควรที่จะให้ผู้หญิงอะค่ะ เป็นคนที่แบบ ที่แบบเสี่ยงโชคหรือว่าไปเสี่ยงโชคกับผู้หญิงหรือร่วมงานกับผู้หญิงฟังคำแนะนำของผู้หญิงด้านการเงินนะคะ ผู้หญิงจะให้คำแนะนำที่ดีหรือไปทำงานทำเงินอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงก็ได้ทุกอย่างก็จะโอเคดี ทุกอย่างก็จะไปได้ดี ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยการงานการเงินหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยก็จะมีแต่ความมุ่งมั่นทุกอย่างก็จะไปได้ดีนะคะ หลายๆอย่าง ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณก็จะเต็มไปด้วยความ เจริญรุ่งเรืองแล้วมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าทุกอย่างในเรื่องราวของความรักเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วคุณก็จะค้นพบว่าความรักของคุณเนี่ย มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันช่างแบบดีแล้วก็มีอะไรที่แบบดีๆล้ำๆก้าวหน้าเข้ามาแล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่า ความรักของเราเนี่ยมันจะเติบโตได้ ช่วงนี้นะคะ ขจัดปัดเป่าปัญหาเรื่องราวของความน้อยอกน้อยใจไปแล้วความรักของคุณก็จะเติบโตได้ค่ะนะอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปทำอะไรให้รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ความรักเราทำไมแบบมีแต่เรื่องอะไรที่แบบไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวไม่เป็นอะไรมีแต่ปัญหาจุกจิกถ้าคุณแบบขจัดออกไปได้นะคะความรักของคุณจะเทพมากเลยค่ะก็พยายามเฝ้าระวังในเรื่องราวของความรักให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบบทำให้ความรักมันแบบดีงามคุณก็ต้องแบบเอาใจคนรักเยอะๆอันนี้คุณหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ได้คบมาตั้งนานแล้วจะให้มาเอาใจเหมือนสมัยก่อนไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องหมั่นเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันมีเซอร์ไพรส์มีอะไรเงี้ยความรักจะได้ไม่จืดจางความรักจะได้แบบสดใสความรักจะได้แบบมีแต่เรื่องราวแห่งความฟรุ้งฟริ้ง มุ้งมิ้งความรักจะได้สดใหม่แล้วก็สดชื่นอยู่ตลอดเวลานี่แหละค่ะเรื่องราวของความรักคุณอย่าไปคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าความรักของเราเนี่ยมันแย่มันยุ่งยากมันอะไรเงี้ยค่ะคุณก็แบบไม่ต้องไปคิดเยอะดังนั้นเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยจะมีการเติบโตแล้วก็เป็นไปได้ง่ายๆแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคนะคะคุณอย่าไปคิดหรืออย่าไปเครียดมากกดติดตามคลิป Theptidapayakorn นะคะเดี๋ยวจะมีของรางวัลสุ่มแจก